วันนี้วันอาทิตย์ของก็จะเยอะนิดหนึ่ง
มันมองหน้า
ฮะ
ไอ้ไอ้ไอ้ตัวเก็บค่าคุ้มครองมันมอง
อ๋อมองหน้า นี่จ้ะอาหารทะเลก็มี ไส้กรอก ปลาเผา นี่จ้ะปลาเผาก็มี มีตลาดนัดน้ำก้อนะจ๊ะ
นี่เขาย้ายไปอยู่ฝั่งเดียว
อันนี้นี่ เสาวรส แก้วมังกร หมู บาร์บีคิว
ซื้ออะไรให้แม่เขาบ้าง
นี่กับข้าวกับข้าวถุงเท่าไหร่จ๊ะ
ยี่
เนี่ยกับข้าวถุงละยี่สิบบาทจ้ะอยากให้ดูนะ
มีลาบนะ
อืม
ขาไก่
ถ้าลาบต้องกินเลย เอ่อเอา ไอเนี่ยต้มไหมเนี่ยต้มไหมเนี่ย
เนี่ยขาไก่
อ่ะต้มข่าไก่
แกงจืด
อันนี้เขียวหวานอ่ะลองเขียวหวาน แกงจืดอีกแล้วเหรอ
แกงจืดให้แม่เขาเนี่ย
นี่ข่าไก่แล้วก็เขียวหวานแล้วก็ลาบอันนี้ต้มอะไรจ๊ะ แกงอ่อม มาแกงจืดด้วย ไปไหนกันคะไปวัดไหนกัน
ไป บ้านน้ำดุกสีห้องเฮาศพค่ะ
อ๋อเห็นมาแวะตรงนี้กันเยอะเลย
เออ
อ่ะห้าอย่างจ้ะ ถุงละยี่สิบนะจ๊ะห้าถุงก็ร้อยหนึ่ง
ก็เอาหุ่งมาใส่อันเดียวกันได้ปะ
นี่จ้ะ ขายผ้า เป็นตลาดแบบชาวบ้านชาวบ้าน นี่พวกนี้ก็พริก มะเขือ ฟักทองมันแตง ผักกาดขาวถั่วฝักยาว
บวกเขาปอกให้แล้ว
อืม นี่จ้ะเป็นตลาดชาวบ้านชาวบ้าน
แกงอะไรวะ
ฮะ ห้าบาทสิบบาท
แกงอะไร
แกงหน่อไม้ นี่เสาวรสเผือก
หนาครับ
ลาบไก่หมกปูนา ขนมเทียน วันนี้คนเยอะหน่อยวันอาทิตย์ ตลาดนัดชาวบ้าน ซื้อมะนาวไหมคะเฮีย นี่
เหรียญก่อน
ว่าสิไป มือนี่ผัด รถเขาเฮ็ดบ่แล้ว พี่โล
เอามะนาว
มีแต่
กลาง
แหนี่
มะนาวตะกร้าหนึ่งจ้ะ
บ่มีปัญญาบานมีแต่เขาย่อ ยกย่อน่ะแม่นเบิด
ดูลูกนะคะ
ติดดีจังพี่โลก มันลงแล้วมื้อเช้าเนี่ยโทรไปหามันนะ
เหรียญนะจ๊ะ
เออน้ำแห้งลงจักหน่อยแล้วก็
ดีดี
นาระบายนะ
เนี่ยจ้าผักสิบบาทสิบบาท
ยานพวกเขียวใบมอน ให้ลงคำวอนของคนมีตัง
มีมะเขือมะเขือยี่สิบ
ยามเขาเด็ดน้ำไปใส่ต้มยา ฟ้างามยาม
นี่จ้า เป็นตลาดชาวบ้านชาวบ้านจ้ะ ดอกหอม คะน้า กะเพรา ไข่
ซื้อปลาไปให้แม่ไป
เออก็ดีนะคะ
เอาตัวละยี่สิบก็พอมั้ง
จ้ะ นี่วันนี้มาซื้อปลาดีกว่า ยายจ๋าขอปลาตัวละยี่สิบหนึ่งตัว
จ้า
เอาปลาตัวละยี่สิบหนึ่งตัว อันนี้ก็ได้จ้ะ นี่มายี่สิบไป นี่มีตัวสิบห้าเอาเอาอย่างนี้เลยเหรอ ตัวสิบห้าตัวยี่สิบตัวยี่สิบห้า
เยอะเกิน
เอางี้ก็อย่างนี้ อ่ะนับ หนึ่งสองสาม นี่ก็กับข้าวจ้า
ใหญ่
ขนมก็มีจ้า <laughs> นี่ขนมเบื้อง นี่ตรงนี้น้องเขาก็จะซื้อน้ำกัน
เดี๋ยวเราตก
น้ำเต้าหู้ปลาท่องโกค่ะแล้วก็ลูกชิ้นปิ้ง นี่ ขนมสิบบาท ด้านนี้ก็มีขนมขนมอันนี้ก็สิบบาทเหมือนกันนะคะ เอาตับเหรอจ๊ะ มีตับมีไก่สิบบาท จากปลานิลสดจาก
ซื้อไก่ ซื้อไก่เป็นตัว
อันนี้ก็เป็นเมี่ยง
ปลาตัวใหญ่
ใช่เป็นเมี่ยงปลา
ทั่วเลย
อันนี้อะไรคะแม่คะ เต่ารักเมืองไทยขอบคุณค่ะ
ลูกเล็ก
เนี่ยจากตลาดชาวบ้านตลาดน้ำก้อ แล้วก็เซเว่น